Good morning, class. Wow. It's good today. How are you today? I'm fine, thank you. And you? Okay, I'm very well. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Are you ready for today? Are you ready? Are you ready? Yes. Ready? Yes. Ready, ready? Yes. Ah, okay. If you're ready, class, stand up, please.
Please stand up. Good morning, teacher.
Good morning, class. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
Okay, I'm, I'm good today. Ah, I'm good today. Ah, you can say I'm fine, I'm good, I'm very well. Okay? นะนักเรียนสามารถเลือกตอบได้หลายอย่างเลย I'm good, I'm fine, I'm very well. One clap, one clap, two clap, three clap. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know, then you very surely show. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know it, clap your hand.
If you happy and you know it, clap your hand.
If you happy and you know, then you very surely show. If you happy and you know it, clap your hand. Ah, okay. Huh? Okay, look at the whiteboard, please. Everyone look at the whiteboard. And now we are going to study English, and now we are going to new unit. บนกระดานที่ครูแปะเนี่ยนักเรียนน่าจะเดาได้ไหมว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะอ่า of course แน่นอนต้องเป็นเรื่องของสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่เราเห็นมีรูปอะไรบ้างนักเรียนเออรูปแรกคือสถานีตำรวจรูปที่สองอ่าไปรษณีย์นะเราเห็นเป็นสัญลักษณ์นี่ตู้สีแดงๆเราเรียกว่าไปรษณีย์ต่อไปรูปที่สามโรงพยาบาลโรงพยาบาลนักเรียนรู้ได้ไงว่าเป็นโรงพยาบาล อ่ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรคะถ้าเป็นโรงพยาบาลอ่าเครื่องหมาย
ห้องที่เต็มไปด้วยหนังสืออะลูกห้องที่อ่ามันคือห้องสมุดต่อไปรูปที่ห้า Very good โรงหนัง On page sixty-three open your book.
On page sixty-three please. อ่าอ่าดูในหนังสือของเราได้เลย Look at your book. ดูหัวข้อของเขาเขาตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย อ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า ข้างบนอ่า unit six is about สะกดลูก สะกดให้ครูค่ะ มีตัวอะไรบ้าง S
And then S. How to read this word?
Unit three is about ser services services อ่า speak louder. Services services ที่แปลว่าอะไรเอ่ย อ่า อย่างเช่น service อย่างเช่นที่ที่เราจะเรียนวันนี้ สถานีตำรวจเขาบริการอะไรให้เราลูก จับโจรจับผู้ร้ายใช่ไหมอ่านักเรียนลองสำรวจพื้นที่บ้านเรา แถวบ้านเรามีสถานที่ให้บริการอะไรบ้าง services service อ่าร้านขายของชำจริงใช่ อะไรอีกลูก มีอนามัย มีอะไรอีกลูก สถานีตำรวจ โรงแรมใช่ไหมใครที่อยู่ในเมืองก็จะมีโรงแรม ถ้าครู สถานสถานที่ให้บริการของครูคือที่ไหนคะ โรงเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นสถานีตำรวจใครเป็นผู้ให้บริการลูก อ่าตำรวจใช่ไหมอ่าทีนี้เราดูหัวข้ออ่านว่ายังไงคะ หัวข้อเมื่อกี้ services. Again please. Louder please. อ่า service หรือเนี่ยเหมือนกับอู่ซ่อมรถอ่ะ เวลาเขาตั้งชื่อ อู่สนิท service เป็นการบริการ เป็นการบริการค่ะลูก อ่ะทีนี้ดูมีบริการอะไรบ้างในหนังสือ police station. The place the first place is police station แปลว่า สถานีตำรวจอ่าโอเค how to how to write how to spell how to spell the word police station สะกดยังไงนักเรียน P O L I S S T A I O อ่ะ how to read อ่านอีกค่ะอ่ะ read again. After me. Library นะแปลว่าอะไรคะเมื่อกี้ ห้องสมุด อ่านภาษาอังกฤษว่า Library. ต่อไป โรงหนังภาษาอังกฤษ cinema. Cinema. อ่านเอง โอเค and then ร้านอาหาร อันนี้คือร้านอาหารภาษาอังกฤษอ่านว่า restaurant. Restaurant. อ่านเอง อ่า ต่อไป supermarket. Supermarket แปลว่าอะไรนะแก supermarket อ่า ร้านขายของหรือว่าห้างสรรพสินค้า ต่อไปสุดท้ายคือ hotel. โอเค Can you read? อ่า อ่า read the word in my hand, in teacher hand. This word อ่านว่า hospital. Okay, I will give you to this. Uh, you you have got this. And then this one is library. Okay. ต่อไป this one is hotel. And this one is police station. Okay. And then this word is post office. Ah, this group, post office. And then this one is supermarket. Okay, you. And then this one is cinema. Are you? And then the last one is restaurant. Restaurant. Restaurant แปลว่าอะไรคะ restaurant อ่า เดี๋ยวให้ออกมาจับคู่ให้ตรงกับรูปภาพใครที่ได้ เดี๋ยวครูให้ออกมาวางไว้ให้ตรงกับรูปภาพ โอเค Are you ready? อ่า โอเค ดูคำศัพท์ตัวเองให้ดีว่าตัวเองได้คำศัพท์อะไร เดี๋ยวให้ออกมาจับคู่ อ่า โอเค ready อ่า เริ่มจากกลุ่มนี้ออกมาวางเลยค่ะลูก ออกมาวางให้ตรงกับคำศัพท์ที่ตัวเองได้ อ่า ลุกขึ้นมาทั้งหมดเลยลูก อ่า ลุกขึ้นมาพร้อมกันกลุ่มนี้ ให้กลุ่มนี้ก่อน กลุ่มนี้ก่อนลูก อ่า ออกมาวาง ต่อไปน้องฟานไหนของเราเอ่ย น้องฟาน What is this? อ่านว่ายังไงล่ะน้องฟาน Li library มุลามุลา library อ่า โอเค ต่อไป อันดาลิฟ อันดาลิฟของเราได้ อะไรเอ่ย อ่านว่า restaurant. Again, please.
Restaurant อ่ะต่อไปอ่ะนาตาฟีนาตาฟีของเราอ่ะ how to read คำว่าอะไรลูก
Hospital
Hospital แปลว่า
โรงพยาบาล
อ่าโรงพยาบาล very good. And then you อ้าว right or wrong? Right or wrong?
Police
Right or wrong? ถูกหรือผิดอ่าถูกภาษาอังกฤษบอกว่า right right อ่า how to read?
Police station.
Police station แปลว่า
สถานีตำรวจ
Very good. Okay, give a big hand to your friend. Very very good. ต่อไป next group อ่า group two. Okay, next is group two. ไปแปะให้ตรงกับรูปภาพพร้อมกับอ่านให้ได้ แล้วก็บอกความหมายให้ได้ โอเค understand? Okay, let's go. อ่าค่ะ go, let's go. อ่า let's go. อ่าวางเลยลูก วางเลย วางก่อนเลย อ่าไหนคะ ถูกไหมดูด้วย เดี๋ยวให้อ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวให้อ่านด้วย โอเค you อ่า look อ่าใครได้อะไร เดี๋ยวจะให้อ่านให้เพื่อนฟังด้วย โอเคอ่าอ่านให้ดังลูก อ่านดังๆให้เพื่อนฟังด้วย
Police station.
อ่านว่า แปลว่า
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ very good. Right or wrong? เดี๋ยวก่อน right or wrong? ถูกไหมคะ Right or wrong? Right, very good. Okay, next, what have you got?
Hotel.
Hotel. Which one is hotel? Which one is hotel? อ่าแปลว่าอะไรคะ hotel?
โรงแรม
โรงแรม Right or wrong? Right or wrong? Right. Okay, go to your seat. And then you, what have you got?
Restaurant.
Restaurant. อ่า this one is restaurant. แปลว่าอะไรคะ restaurant?
ร้านร้าน
ร้าน อะไรคะ นี่ร้านอา
อาหาร
อาหาร โอเค ต่อไป next, what have you got? Cinema. Which one is cinema? แปลว่าอะไรคะ
โรงหนัง
โรงหนัง โอเค very good. And then next,
Hospital.
which which one which one? Point, point. Which one is hospital? Point. ชี้ลูกชี้อ่า how to read in English? Hospital แปลว่า โรงพยาบาล very good. And then next ฮะ Library. Which one is library? โอเค แปลว่าอะไรคะ library? ห้องสมุด very good. อ่ะมาเลยค่ะ ออกมาเลย ออกมาเลย ใครที่ถือคำศัพท์ ใครที่ถือคำศัพท์อยู่ออกมาเลยนักเรียน อ่ะ ออกมาวาง ออกมาวาง อ่ะวางให้ตรงกับรูปภาพที่เราได้ลูกวางให้ตรงกับรูปภาพที่เราได้อ่าโอเคโอเคอ่าโอเคโอเคได้แล้วนะโอเคอ่านว่าอ่านไหนของเรา What have you got? อ่าน hospital. What does mean hospital? แปลว่าโรงพยาบาลนะต่อไป What have you got? Police station แปลว่า สถานีตำรวจ Very good. And then you ฮะ
ร้านค้า
super
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
supermarket แปลว่า ร้านอาเอ้ยอ่าห้างสรรพสินค้านั่นเอง โอเค next อ่านว่า Pol post office แปลว่าไปรษณีย์โอเค then you, what have you got?
ห้องสมุด
อ่า in English อ่านว่า
Rapid
library
Library
อ่าอ่าน
ห้องสมุด
ห้องสมุด โอเค Give a big hand to yourself. Very good. โอเค ทีนี้อ่านได้หรือยังอ่าทีนี้ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันอ่ะสรุปนักเรียนเดี๋ยวให้อ่านพร้อมกัน โอเค The last I'll read together. Read together. The topic is service. Service. Now we are going to study about places. อ่าเราจะรู้จักสถานที่ต่างๆ ที่ให้บริการมีอะไรบ้าง The first one, how to read? Police station แปลว่า สถานีตำรวจ โอเค Number two, post office แปลว่าไปรษณีย์ And then hospital แปลว่า โรงพยาบาล Next, library แปลว่า ห้องสมุด ต่อไปอ่า cinema แปลว่า โรงหนัง And then restaurant คำนี้นักเรียนชอบอ่ะ restaurant แปลว่าอะไรคะอ่าร้านอาหาร ต่อไป supermarket แปลว่าอ่าร้านขายของชำถ้าเป็นร้านขายของชำอ่านว่า shop ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่มีสินค้าทุกอย่างเลย ต่อไป the last one is hotel แปลว่าอ่าโรงแรม โอเค Everyone understand? Understand? อ่า Who don't understand, show me your hand, please. Okay, today everyone understand? Yes or ah yes. Who understand, show me your hand.
Please ใครเรียนแล้วแบบเข้าใจ
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken.